มีฝรั่งเข้าใจไหมเนาะนั่นแหละป้าย่าก็เลยเออมานั่งคิดเนาะเอ๊ะลุงเข้าใจหรือเปล่า
หนุ่มนะหนุ่มวัยฉกรรจ์นะคะ <laughs> สามคน แดดดีนะช่วงนี้
ถ้าเขาไม่ไปอยู่บ้านพักคนชราเนาะเขาก็
ฮัลโหล
อยู่บ้าน เกนสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับป้าย่าสะใภ้นอร์เวย์นะคะค่ะวันนี้นะคะพอดีไปดูคลิปคลิปหนึ่งมาหัวข้อเขาบอกว่าเอ่อ ที่ สามีนะคะ เขาเข้าใจไหมที่เราคนไทยเนี่ยต้องดูแลครอบครัวเนาะสามีฝรั่งเข้าใจไหมเนาะนั่นแหละป้าย่าก็เลยเออมานั่งคิดเนาะเอ๊ะลุงเข้าใจหรือเปล่าเนาะ <laughs> จะบอกอย่างนี้นะคะว่าป้าย่าเป็นคนไม่มีลูกอย่างที่บอกนะคะไม่มีลูกแล้วก็ ก็พ่อแม่พี่น้องก็ไม่ได้ลำบากก็ดูแลตัวเองได้ป้าย่าก็เลยไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะคะเอ่อที่ว่าต้องดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยป้าย่ามีป้าย่าก็ให้นะให้แม่ให้แม่ทุกเดือนแต่ว่าให้แม่เป็นก้อนเนี่ยป้าย่าจะให้อยู่แล้วเวลาป้าย่ากลับเมืองไทยเพราะว่าอะไรให้หัวใจแม่เต้น คือถึงแม่จะมีแหละแม่จะมีของแม่ใช้ทุกเดือนอยู่แล้วอะแต่ถ้าแม่ได้ได้เงินจากลูกแม่อู้ยดีใจใช่ไหมคะนั่นแหละป้าย่าไปอ่านเจอมานั่นแหละทำแบบนี้นานแล้วแต่ละเดือนก็ให้ยิ่งถ้ารู้ว่าหวยไม่ถูกนะก็ต้องให้ <laughs> เพราะว่า ไม่ถูกหวยน่าจะแบบเครียดนะคะพอเราให้ไปปุ๊บเติมเต็มหัวใจจะได้กระปรี้กระเป๋านะนั่นแหละโอเค มาเล่าถึงว่าวัฒนธรรมของฝรั่งนะคะที่นอร์เวย์เนี่ยเขาได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ป้าย่าขอพูดในลักษณะสองลักษณะก่อนหนึ่งครอบครัวหมายถึงว่าลูกติด ถ้าเขามีลูกสมมติว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้วเขาเคยมีครอบครัวมาแล้วเขามีลูกด้วยกันเขาก็ดูแลลูกเขานะคะเขาก็ดูแล แล้วในส่วนที่เขาดูแลเขามีความรับผิดชอบของความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะร่วมกันอาจจะแบ่งแยกกันอาทิตย์นี้มาอยู่กับฉันอาทิตย์หน้ามาอยู่กับเธอหรือไม่ก็สองอาทิตย์ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคือการถ้าพ่อแม่แยกกันนะถ้าลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะยังไม่สิบแปดนะคะ พ่อกับแม่ก็ต้องช่วยกันเลี้ยงดูส่งเสียแต่เขาดีตรงอย่างหนึ่งคือที่นอร์เวย์เนี่ยเขาจะมีเงินช่วยเหลือนะคะเด็กที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดเนี่ย เขาจะมีเงินช่วยเหลือนะคะทุกเดือน ไม่เยอะนะคะไม่เยอะก็ พันหนึ่งอะตีไปพันหนึ่งทุกคนนะคะทุกเดือนทุกเดือนก็จะเข้ามาแล้วมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นมีรายได้อย่างอื่นจากรัฐบาลไหมก็อาจจะมีสมมุติว่า ไม่ไม่มีพ่อมาจากเมืองไทยเป็นลูกติดอย่างเงี้ยมีนะได้ได้กินเงินได้กินเงินไม่มีพ่อ นะคะได้ได้แต่เท่าไหร่ไม่รู้ป้าย่าไม่รู้แล้ว เอ่อลูกคนนอร์เวย์ด้วยกันเองล่ะเขาก็ได้อะค่ะได้ตรงรัฐบาลช่วยเนี่ยทุกเดือนเขาเรียกว่า barnetrygd นะของของที่นอร์เวย์ป้าย่าไม่ขอพูดรายละเอียดเยอะนะเพราะว่าป้าย่าไม่ได้รู้เยอะเพราะว่าไม่มีลูกก็เลยไม่รู้ไม่ได้ศึกษากฎหมายของลูกนะคะนั่นแหละ อ่าแล้วทีเนี้ยพ่อแม่ต้องดูแลลูกแล้วเป็น เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องดูแลลูกแล้วจนกว่าลูกจะโตลูกจะรับผิดชอบตัวเองได้แต่ถ้าลูกใครที่ไม่มีความรับผิดชอบตัวเองได้ล่ะ ก็ยังต้องดูอยู่อะค่ะก็ยังต้องดูอยู่ยิ่งถ้าแต่ถ้ามันก็เป็นเฉพาะเด็กนะเด็กบางคนน่ะไม่รู้จักโตอะค่ะขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยถึงไป ไปไปทำงานก็ไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องพ่อแม่อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ แล้วในกรณีที่ พ่อแม่แก่แล้วล่ะลูกได้ส่งเสียดูแลไหม เขาจะไม่ที่นอร์เวย์นะคะเขาจะไม่มีการดูแลพ่อแม่ด้วยการส่งเสียด้วยเงินแต่เขาจะดูแลว่าเออเธอจะไปหาหมอใช่ไหมฉันพาเธอไปเธอจะไปนู่นฉันพาเธอไปมีอะไรไหมก็ช่วยดูแลแบบนี้แต่เรื่องเงินป้าย่าไม่ค่อยเห็นนะว่าใครจะให้เงินพ่อแม่เป็นรายเดือนนะไม่มีนะคะมีแต่พ่อแม่ให้ลูก เนาะมีแต่พ่อแม่ให้ลูกเออสมมุติว่า แต่เขาไม่ได้ให้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะพ่อแม่ให้ลูกอ่ะอย่างสมมุติว่าอ่ะ ช่วงวันเกิดลูกเขาก็ให้ลูกช่วงวันเกิดหลานเขาก็ให้หลานอย่างเงี้ยพ่อแม่นะคะแต่ลูกล่ะให้พ่อแม่เมื่อไหร่ลูกจะให้พ่อแม่ก็หนึ่งวันพ่อวันแม่แล้วแต่คนนะคะวันเกิดอย่างเงี้ยลูกเขาจะให้แล้วแต่คนนะป้าย่าเอาเอาสิ่งที่ป้าย่าเห็นแล้วก็ครอบครัวป้าย่าเป็นหลักแล้วก็เวลาให้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆล่ะก็คือคริสต์มาสปีใหม่นะคะคริสต์มาสเนี่ยให้ พี่น้องจะรวมกันนะคะเป็นก้อนหนึ่งก็ให้พ่อกับแม่แล้วแต่เขาจะเอาไปซื้ออะไรนะคะหรือไม่ก็แอบรู้มาว่าเขาอยากได้อันนี้ก็จะซื้อมาให้นั่นเองนะคะก็ไม่ได้ดูแลทุกเดือนจะให้แบบนี้การดูแลมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินใช่ไหมคะเขาจะดูแลเรื่องอื่นด้วย แม่จะไปนู่นอ่ะพาไปแม่จะไปนี่แม่มีปัญหาเรื่องรถเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็คือช่วยดูแลช่วยดูแลตรงนี้แต่เรื่องเงินไม่ เรื่องเงินเพราะว่าอะไรพ่อแม่เขามีเงินเกษียณนะคะอย่าลืมว่าฝรั่งเขาทำงานมาแล้วเขาก็จ่ายภาษีไว้เขาก็ได้กินเงินเดือนเกษียณบางคนบางคนก็ได้เยอะไม่รู้จะทำอะไรก็ปรนเปรอตัวเองแต่งเนื้อแต่งตัวที่นี่เขาแต่งตัวนะคะคนอายุเยอะแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ป้าย่าเห็นนะผู้หญิงเขาจะแต่งตัวสวยงามกันทุกคนเพราะว่าเขาเขาถือว่าเงินเขาเขาใช้เขาไม่ได้ว่าโอ๊ยเก็บเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลาน <laughs> ไม่นะคะเขาก็จะให้ด้วยความจำเป็นด้วยเทศกาลแต่เขาจะปรนเปรอตัวเองด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยเสื้อผ้ามาใหม่คอลเลกชันใหม่ของมันต้องมีนะจริงนะคนแก่ที่เนี่ยสวยเช้งกันทุกคนนะคะเสื้อผ้าสวยๆใหม่ๆทั้งนั้นคือเห็นป้าย่าเห็นเอ๊ะป้าคนนี้แกซื้อไปแล้วแกซื้ออีกแล้วแกแต่งตัวอีกแล้วอะไรเงี้ยเขาจะมีความสุขในการปรนเปรอตัวเองนะคนแก่ที่นี่ แล้วอะไปพูดเรื่องคนแก่ปรนเปรอตัวเองได้ไง ก็นะเห็นเขาเห็นเขามีความสุขกันแบบนี้ แล้วเขาก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนต้องให้ลูกให้หลาน เขาไม่ได้ว่ารอให้ลูกให้หลานให้ ลูกหลานให้อ่ะเขาก็ดีใจ แต่เขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นอ่ะ เขาไม่จำเป็น เขาพอแล้ว บางคนก็ไม่ได้ชอบแต่งตัว เขาก็ปรนเปรอหลานลูกหลานแทน เออ คิดดูสิคะว่าลูกหลานเขามีกี่คนน่ะ วันเกิดวันเกิดก็ต้องให้ทุกคน เอ่อวันคริสต์มาสของขวัญก็ต้องเยอะ ยิ่งหลานเด็กๆนี่นะโห ปู่กับย่าเนี่ยเปย์เต็มที่เลยนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นมันจะแตกต่างกันมาก ด้วยวัฒนธรรม ด้วยประเพณี ด้วยรายได้ และด้วยเอ่ออะไรนะ ประเทศ <laughs> จะบอกว่านอร์เวย์นี่ก็ก็ใช่ เอ่อประเทศอื่นก็เป็นอย่างนี้ไหมป้าย่าไม่รู้นะ แต่ ด้วยที่เอ่อเขาเป็นประเทศที่เป็น รัฐสวัสดิการเนาะแบบว่าจ่ายภาษีไว้เยอะ ใช่ไหมคะพอเขาเกษียณน่ะเขาก็จะมีรายได้ของเขาเขาไม่ต้องรอลูก อ่ามาดูแลเนาะเหมือนเหมือนเราเมืองไทยอ่ะเราต้องโอต้องไปช่วยดูแลพ่อแม่นะพ่อแม่ไม่มีเงินจะมีได้ยังไงล่ะคะอย่างคุณแม่คุณยายของป้าย่าเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าได้เจ็ดร้อยต่อเดือน <laughs> ก็ถือว่าดีนะคะรัฐเขาให้เพราะว่าอะไร แม่เขาก็จ่ายภาษีเฉพาะเวลาไปซื้อของของใช้แค่นั้นเองเขาไม่ได้จ่ายภาษีรายได้ทุกปีอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละค่ะความแตกต่างมันก็เลย เกิดขึ้นแบบนี้เนาะแตกต่างกันเพราะรายได้นะคะ ฉะนั้นป้ายาก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่านอร์เวย์เขามีการดูแลครอบครัวไหมดูแลอย่างไรเนาะก็แตกต่างกับของไทยนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวป้ายาจะมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะเรื่องต่างๆในนอร์เวย์นะที่ป้ายารู้นะแต่ถ้าถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ให้ป้ายารู้ด้วยนะคะเผื่อเป็นความรู้นะคะให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านเนาะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen อ๋ออย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าย่านะค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่ป้าย่าทำปอเปี๊ยะเนาะ ไก่ห้าสิบโอ้ยโอ้ยเอาลงจ้ะ ไก่ห้าสิบเนื้อห้าสิบนะจ๊ะ อืมเอาลงก่อน มันสูงไปจ้ะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานก็จะเอาไปให้เขานะคะ เอ่อเขาทำงานอยู่ที่ ห้องอาหารที่บ้านพักคนชราค่ะพรุ่งนี้ป้าย่าไปทำบ้านพักคนชรา เอ่อมาเล่าถึงบ้านพักคนชราเนาะก็ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับต่อเนื่องเนาะต่อเนื่องที่ว่า เอ่อที่ที่เนี่ยที่นอร์เวย์เนี่ยหรือว่าฝรั่งหลายๆประเทศเนาะเขาไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะยามแก่เฒ่าเนาะเพราะอะไรมันก็เหมือนบ้านเราอ่ะวัฒนธรรมนะคะมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ทำสืบทอดกันมาว่า
เมื่อแก่แล้วคุณก็ไปอยู่บ้านพักคนชราซะนะคะ มีเพื่อนนะคะเขาจะมีเพื่อนกลุ่มเมาส์มอยกันนะคะบางคนก็ไปนั่งคุยจิบกาแฟกระนุ้งกระนิ้งนะวันนี้ป้าย่าก็ไปมาเหมือนกันเนาะก็เห็นเนาะหนุ่มๆนะหนุ่มวัยฉกรรจ์นะคะ <laughs> สามคน แดดดีนะช่วงนี้คือแดดดีใช่ไหมคะหนุ่มวัยฉกรรจ์สามคนนะนั่งเรียงกันนะคะเขานั่งอยู่เทเลสอะระเบียงบ้านพักคนชรานะคะเขาก็ไปสูดอากาศจิบกาแฟนะคะ ดื่มเอ้ยจิบกาแฟคุยกันนะหนุ่มวัยฉกรรจ์ก็ประมาณฉกรรจ์สักแปดสิบนี่แหละค่ะเจ็ดสิบถึงแปดสิบนี่แหละนะป้าย่าเห็นแล้วก็เออรู้สึกดีจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่บางทีอ่ะมันก็รู้สึกเศร้าตรงที่ว่าบางทีคนแก่มันจะมีสองประเภทนะคะป้าย่าจะเล่าให้ฟังประเภทที่หนึ่งบ้านพักคนชราที่ช่วยเหลือตัวเองได้และประเภทที่สองคือช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แต่ว่าต้องมีคนดูแลอะไรเงี้ยประเภทที่หนึ่งคุณสามารถออกไปนู่นนี่นั่นไปซื้อของเองนะคะประเภทที่สองเนี่ยอยู่ข้างในเลยนะถ้าจะออกไปต้องมีคนไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละมันเป็นประเพณีปฏิบัติกันมาเนาะหนึ่งเขาทำงานมาแล้วก็เสียภาษีต้องบอกว่าระบบต่างๆของเขาดีกว่าของบ้านเรามาก่อนหลายอายุหลายชั่ว หลายสิบสิบปีห้าสิบปีได้มั้งเนาะ <laughs> นั่นแหละฉะนั้นระบบต่างๆเขาก็ดีแล้ว ที่เขา รู้สึกผิดไหมเขาไม่ได้รู้สึกผิดนะคะที่ว่าเอาพ่อแม่ไปบ้านพักคนชราคือทุกคนเขาทำกันเมื่อคุณอายุเยอะ หรือไม่คุณช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะคุณก็ไปอยู่บ้านพักคนชราซะนั่นแหละค่ะ แต่บางคนถ้าพ่อแม่ไม่อยากไปอยู่หรือไม่อยากไปมันไม่เหมือนอยู่ที่บ้านมันก็มีนะคะงั้นก็ให้พ่อกับแม่อยู่ที่บ้านนะคะดูแลตัวเองนะคะลูกก็อยู่บ้านบ้านเขาแต่ถ้าพ่อแม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือโทรให้ไปทำนู่นนี่นั่นมันก็ปกติก็ดูแลไปนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันไปดูแล ประคบประงมหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้านเราไม่นะสองเท่าก็อยู่ด้วยกันแปด <laughs> เต็ม คือปะยะถ่ายวิดีโอเยอะมากนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ตัดต่อเลยเนาะตั้งแต่ summer ที่แล้วเนี่ยเนี่ยจะ summer อีกแล้วนั่นแหละค่ะสองเท่าก็อยู่ที่บ้านนะคะดูแลกันเองนะคะจริงๆนะปะย่าเห็นหลายๆคู่นะคนแก่ที่นี่นะถ้าเขาไม่ไปอยู่บ้านพักคนชราเนาะเขาก็อยู่บ้านเขาแล้วก็อยู่กันสองตายายดูแลกันเองหิมะมาก็กวาดหิมะนะคะหน้าร้อนมาก็ตัดยงตัดหญ้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนถ้ามีคนใดคนหนึงไม่สบายเนาะที่ต้องมายกกันพยุงนู่นนี่นั่นเขาก็ให้ไปอยู่บ้านพักคนชราเอ่อที่ที่มีคนคอยดูแลนะคะมาดีกว่าให้ลูกหลานเพราะว่าลูกหลานเนี่ยต้องไปทำงานอะไรอย่างนี้นะคะฉะนั้นมันก็ไม่มีใครถูกใครผิดหรอกเพื่อนๆว่าไหมคะเพราะว่าแล้วแต่ประเพณีแล้วแต่วัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมาเนาะเขาเชื่ออย่างนั้นเราเชื่ออีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็เป็นของแต่ละประประประเทศแต่ละอ่า วัฒนธรรมเนาะนั่นแหละค่ะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ยาวมากเลยนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าย่านะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกกำลังใจนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen <laughs> ลืมเลยเดี๋ยวต้องใส่ถุงค่ะใส่ถุงไว้จะได้จำได้ว่าอันนี้ไก่ไม่ไม่เขียนละไม่มีเวลาดึกแล้วจ้ะดึกแล้วห้าทุ่มแล้วก็จะจำได้เลยว่าอันเนี้ยเอาใส่ผิดถุงก็ไม่เป็นไรค่ะอันเนี้ยไก่อะไรอย่างนี้นะคะจริงๆไก่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หกเลยนะไก่หกแล้วเนื้อจริงๆเนื้อมีอีกข้างล่างนะคะอีกสิบนั่นแหละแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งยี่สิบโอ้ยหมานละเด้อวันนี้ป้าย่าน่ะทั้งหมดก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะส่งที่เดียวนะพรุ่งนี้ <laughs> โอ้ยเนาะรู้สึกมีความสุข <laughs> ไปแล้วค่ะ